คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องนี้ค่ะ ถ้าเป็นคำพยากรณ์ที่ดีนะคะ เม้นเลยว่าฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่ ว้าว สิ่งที่คุณถนัดมากๆนะคะ จะทำเงินให้กับคุณได้เป็นจำนวนมาก แทบจะเป็น passive อะpassive income ในอนาคตเลยก็ว่าได้นะคะ และอาจจะทำมากกว่าหนึ่งงานด้วย ส่วนใครนะคะที่ยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าตอนนี้อยากทำอะไรเสริมเพิ่มเติมเพื่อจะได้รายได้เส้นทางใหม่ๆ จะมีผู้หญิงคนนึงนะคะ มาให้แนวคิดกับคุณแล้วบอกเลยว่ามันจะเป็นรายได้ระยะยาวเห็นไหมมันก็สอดคล้องกับข้อแรกดูดิขึ้นแต่เรื่องเงิน เรื่องเริ่มต้นใหม่ของคุณจะเป็นเรื่องเงินนะใครการเงินติดลบนะคะ มันจะเริ่มเอามาเก็บได้ แต่ก่อนเก็บอะคุณใครมีหนี้สินบอกเลยว่าหนี้จะบรรเทาเบาบางลง แบ่งเอาไปลงทุนเบาๆแล้วก็มีเหลือเก็บเรียกว่าการเงินมีสภาพคล่องมากขึ้นนะคะ ใครยิ่งทำงานแบบฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยหรือทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นผลดีเหมือนกันช่วงนี้มือขึ้นมากๆนะคะ และช่วงนี้นะคะ ใครที่คิดจะทำงานทำธุรกิจกับคนที่สนิทหรือจะเป็นคนรัก อันนี้ก็สามารถทำได้ เรียกว่ามือขึ้นเป็นธุรกิจเล็กๆ เริ่มจากเล็กๆก่อนเห็นไหมมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะคะ ง่ายๆเลยว่าใน 4 เดือนนี้คุณหยิบจับอะไรนะ มันจะเป็นเงินเป็นทองมันเป็นการเริ่มต้นของโอกาสที่คุณจะได้รับมานะคะ แบบบางทีมันจะค่อนข้างปุบปับนิดนึง ถ้าคุณมองหาคุณก็จะมองเห็นนะดูดิมีแต่เงินเต็มไปหมดเลยนะคะมันเป็นโอกาสที่พลิกชีวิตนับแต่นี้ไปแล้วนะคะ เพียงแค่ว่าเราจะกล้าที่จะรับโอกาสนี้ไหมด้วยนะนี่สำคัญที่สำคัญอะจะมีดวงของผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหนุนคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตาม แต่ผู้ชายคนนี้เขาจะสามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้ และตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าการเงินคุณเห็นไหมที่พูดแต่แรกแล้วว่ามันอาจจะเข้ามา2ทางหรือมากกว่าคุณแล้วคุณควรจะ manage ให้ดีนะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคุณจะจัดลำดับความสำคัญค่อนข้างยาก และนี่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะ คุณจะจัดการทุกอย่างได้อย่างลงตัว คุณจะแฮปปี้มีความสุข มีเวลาให้กับครอบครัวของคุณ มีเวลาให้กับคนพิเศษ และใน1 เดือนข้างหน้านี้นะคะ คุณจะมีข่าวดีค่ะ ยิ่งใครนะคะ รอคอยที่จะได้ยินข่าวดีอะไรที่ตัวเองต้องการ คุณก็จะได้ข่าวดีนั้นเลยค่ะ บอกเลยว่ามันเป็นการเริ่มต้นแบบวิถีใหม่ๆที่แบบเลิศมากๆเลิศตะโกนนะคะอ่ะอย่าลืมนะเมนไปเลยว่าน้อมรับข่าวดีนี้นะคะ อันยอง